ดีจ้า
ดีจ้า มาเพื่อน นี่ ยอดหมากฮอย ปลาเผาตะโซก แล้วก็ขนมเส้น ย่องเลยเพื่อน อยากกินข้าว ไม่ได้แปะกันได้ลงคลิปเมื่อนะ
เมาไปไหนมา
ว่างๆเลยเพื่อน ธุรกิจนัก เนี่ยงานประจำแล้วก็ไปทำงานเสริมต่อ หมดตึงวันนี้หมอหูจะเอาไปไว้ไหนละ
สตางค์เหรอ
หนี้สินเฮ้ย โบบะโบบะ เหนื่อยเหนื่อย ขนมเส้น10 บาทได้นะขนาดเพื่อน เส้นเหนียวเจ้านี่นะ เหมาะ มา ปลานิลเผาเนี่ยเหมาะ กินเขาๆเนี่ย สดมาก
นี่กิน ขนมเส้นกับน้ำปลาเนาะ
ยอดหมอหอยนี่ป่ะ ชอบกินยาก บ้านไผ่มามีหัวนี่ ซื้อเอาแล้ว เพราะว่ามันจะขึ้นตามหัว ปลา หมูจะกินจังไงก่อนเนี่ย
ขอใจมือนะ
เอาตีเลย
เอาส้อมมาอันเดียว เอามาเผื่อกันน้ำแล้ว
กูจะใจมืออย่าง ยอดหมอหอยกินก็ตำส้มเหมาะ เสียดายมันมีแย่ต้นไม้ ถ้าฝนตกนี่มันโป่งขนาดเพื่อน เนาะ
ปลาหวาน เอาหัวใจปลาหวานนะ
ปลานิล
หวานเนาะ
ปลานิล
หวานเนาะ
ปลานิล มะเขือม่วง ลองพักอันนี้ หวาน มันหวานแต่น้ำพักเนี่ย เนาะ
ขมจำลำ ขมหวาน
เหมาะ เกินปร้อนมากอ่ะ อันนี้ขนาดกินก็น้ำตำส้มนะ ยังไม่ได้กินน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มมันต้องอู้ถึงร้านนี้นะ
เหมาะ
กินมาได้เลย <laughs> โอเลน
1 ถึง 5ตัวฮือกี่คะแนน
8
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอร่อยเกิน
เอ้ย บอกสรรพคุณเพื่อนๆหรอ
ฮะ
บอกสรรพคุณพักนี้หรอ
พักเลยนะเพื่อนสรรพคุณมันนะไข่หูบอกกำเนอะ
คนเฒ่าคนแก่เปิ้นบอกว่าดี
เหมาะ กำนี่คือ the best ใครชอบกินพุงปลาพ่อ
แต่ก่อนตอนเด็กๆอะปล่อยอะเอา
กำละอ่อน
ขืน
ตำส้มอ่ะ
พุงป๋า เลยอย่างห้องแบบ ตองลาดซ้ายแล้วก็จะมาชอบอ่ะ มันอ่ะ
คือไซส์นักเต็มต้อง นี่เขาจะกำเมืองวันละคำเหรอ
เออ
เขาแล้วเขาเสนอกำว่ายอก วันนี้เขาเสนอกำว่าอย่างดี หาเพื่อนที่มันแบบว่า ไปกันได้อ่ะ
คิดมาก่อนมาจะอู้มาเลย
เสนอคำว่า ใส่หมดให้ไม่ได้กินละ ทำไปเหลียวไปมันจะเป็น คำว่าบบ ขอเสนอคำว่าบบ เนาะ
แปลว่า
อันนี้คล้ายๆยอก เวลาเขากินข้าวอ่ะ เอาตักมา ใส่เข้าปากใส่บบเลยอ่ะ
แต่คำสร้อยไปได้ก้า
แล้วก็มีแหมอย่างหนึ่งก็คือใส่บบอ่ะ มันเหรอ ห้องได้หลายอย่าง
อันนี้อาจจะไม่ค่อยแพร่หลายเนอะ อาจจะแบบ ในกลุ่มเฉพาะกลุ่มเนาะ
เฉพาะคนเมือง เฉพาะคนเมืองเลยเพื่อน ปะบุ้ง ยาวปัดยาวมากหมดเสียงสักเตือ ถ้าไข่ไก่มานะเพื่อน หมดเสี้ยงโวยขนาดร้านนี้นะ
เพราะว่าอร่อยแหละ
เพราะว่ามันแง่น้อยอ่ะวันไหนมันจะขาย 2-3 ตัวนะบ้า บ้าบอ
ตะกี้กว่าจะได้มายืนรอกันเต็มอ่ะ
ยอมรับน้ำใจเลยพอแล้ว เหมือนขายเอาชื่อเสียงอ่ะเพื่อน ขายเอาแน่เอาแต่ ตัวร้อยเดียวไปเล่นไปเล่นพักเห็น
น้ำจิ้มก่อนลำ
สะอาด งงมาก ขนาดบอกว่า ใครได้ตัวใหญ่นะก็เปลี่ยนตัวใหญ่มาเหอะตัวกันร้อยเดียวนะ งง ไม่ได้เวอร์นะ เวอร์นี่มันเป็นกำเมืองก่อน
น่าจะภาษาอังกฤษอะ <laughs> มาจากคำว่า over
แล้วถ้าเขาเคยอู้คำว่าเวอร์เหรอ
ก็ทับศัพท์ไปเลยไง
อลังการ แม่นก่อเพื่อน อย่างแบบสตาร์ทอ่ะ มันเป็นภาษาฝรั่งมาจากอะ นี่อย่างเขาอู้สตาร์ทแล้วถ้าเขาอยากให้อู้ทำให้เครื่องติดอ่ะ แปลก เพื่อนเกิดสงสัยกันเขา วันนี้บ่ค่อยอู้ค่อยจ๋านะเพื่อน เหมาะ ใส่ไปเลย 5 นิ้ว นุ่ม เตื้อหน้าเฮากิ๋นอาหารฝรั่งพ่องบ่
อะหยังอะ
หมูก้อยก๋า ไป ตลกจริงเลย
ก้าก็เฮาไฟได้ต่อได้อยู่แล้ว
หาว่าใส่ต่อได้ กูแดกอยู่คนเดียว เดี๋ยวปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้าเพื่อน บ่แน่ คลิปหน้าอาจจะมีอย่างแบบเซอร์ไพรส์แหละ จูตอบอ๋อเหรอ หรือว่าปลาแซลมอนอ๋อเหรอ ไว้ก่อนนะ โอเคเพื่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า ฝากกดไลก์ ฝากกดแชร์ กดติดตามด้วยนะเจ้าเพื่อน บ๊ายบาย บาย